บอกว่าขึ้นมาเป็นปลานิลตัว3 ขีด
นะครับ วันนี้ บ่อธรรมชาติที่แพร่กษาอาจารย์น้อยได้ตัวแรกในเวลา 4:15 น.
เปี้ยเอ็นขาด
ว่าระดับไหนให้เอ็นขาด
เรายังมองไม่เห็นตัวปลานะครับ
4 โลอะตอนนี้
ขึ้นฝั่ง
4 โล มันติดท้อง
จับอย่างเดียวเอามือจับอย่างเดียว
ปากกาย
ปรากฏว่าเป็นปลาซิวอ้าว
ไม่ยอมเข้าเลย ไม่อยากเข้าจริง
เอาอีกเหรอ
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปลาอะไรเหรอ
ปลาขยง
เออไม่ใช่
ใช่
ปลาขยงอะไรดึง
มากินทีจะ20 ตัว
เนี่ย
เออ
ไอสัตว์ไม่ยอมเข้าเว้ยโอ้ยเอ็นขาดทุกหายแล้วเว้ย ดูมันดูมัน อะไรของมึงเนี่ย
กินอยากกิน
ไปตัวน้ำมาจับดิ
เข้ามาเถอะ
ไม่เอา
เสียวขาด พอมาเถอะลูกเอ้ยเมื่อยละ
เข้ามาแล้ว
เสียวขาด
เขียวขาด โอ้ตัวใหญ่เท่าเดิมอีกแล้ว
จะลบสถิติ4 กิโลได้หรือไม่ เอาหางดีกว่าพี่เลเอามือจับหางดีกว่า
อีกแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่เท่าเดิมอีกแล้ว
3 โล
จะลบสถิติ4 กิโลได้หรือไม่
3 โล
มากระช่างกระช่างกระช่าง
ไปไป
ตามกันไป
ไปซะดีๆตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
อะไรวะ อันนี้วะ
ไอ้ดู ไอ้บึก
มันหนวดข้างไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไอ้บึก
นะครับ
อันนี้หนวดข้างหรือไม่ได้หนวดขุนนาง
ลองจับกิโลดูนะฮะว่าได้กี่กิโล
สวาย
ไหว
สวาย
หันหน้าใหม่กลับข้าง
8 โล
3 โล 4 3 โล 3 ขีด
3 โล 4
3 โล
ไม่เถอะยังแพ้มันอยู่อะ
3
ยังทำสถิติแพ้ยังแพ้อยู่นะฮะอาจารย์น้อยยังแพ้ลูกศิษย์อยู่
อันดับสองมาเลย
เอาดิเอาดิ เอาไปใส่ไว้
ไม่ต้องมาติดไว้
เอาไว้
ตั้งห้อง